สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับธีรพัฒน์อีกแล้วนะครับ วันนี้มารีวิวรถก่อนส่งมอบ 3 คันนะครับ เป็นงานเช่าระยะยาวนะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งสเปคแต่ละคันนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัว Mitsubishi Grandia นะครับ เป็นรถมือ 2 ทั้งนั้นเลยนะครับ 3 คันนี้นะครับ สองคันนี้เขาจะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นเสายกสูง 4 เมตรนะครับ เสายกสูง 4 เมตร ความยาวงา 122 แล้วก็มีอุปกรณ์ side shift นะครับ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษอยู่ด้านหลังก็คือไฟ blue light นะครับ แล้วก็ไฟส่องสว่างให้ลูกค้านะครับ เวลาถอยหลังเนี่ย ลูกค้าจะได้เห็นมุมมองที่กว้างและสว่างนะครับ แล้วก็จะมีเสียงสัญญาณเตือนให้นะครับ นี่เป็นรถแก๊สนะครับ ข้อดีของรถแก๊สหนึ่งเลยนะครับ เสียงเบานะครับ มลพิษน้อยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแก๊สได้ไวนะครับ ก็คือลูกค้าใช้ไปเลย 8 ชั่วโมง 1 กะใช่ไหมครับ พอถึงอีกกะหนึ่งลูกค้าไม่ต้องมาชาร์จไฟให้เสียเวลานะครับ ไม่ต้อง เติมน้ำมัน ให้เปลืองน้ำมันนะครับ ก็สามารถเอาแก๊ส LPG เนี่ยใส่เข้าไปแล้วขับต่อเนื่องได้เลยนะครับ ก็วิ่ง เข้าทั้งอาคารได้ออกนอกอาคารได้นะครับ นี่นะฮะ ก็ เดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะครับ คันนี้เป็น 1.5 ตันนะครับ 1.5 ตัน สเปคเสาสูง 4 เมตร งาสไลด์ซ้ายขวานะครับ รถเหล่านี้กลับมาจากงานเช่าของลูกค้านะครับ ชั่วโมงน้อยมากๆนะครับ ก็เลือกไปปล่อยเช่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ลูกค้าจะได้รถที่ ราคาเช่าถูกนะครับ ราคาเช่าถูก ถ้าเกิดลูกค้ายิ่งเช่านานเนี่ยระยะเวลานานราคาเช่าเนี่ยยิ่งถูกลงนะครับ ทางบริษัทเราเนี่ยก็จะมี งานเช่านะครับ ยืดหยุ่นให้ลูกค้านะครับ เริ่มตั้งแต่ 1 เดือนนะครับ 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี ปีครึ่งนะครับ 2 ปี 3 ปีนะครับ ยิ่งเช่านานเนี่ยราคาเช่ายิ่งถูกนะครับ ก็มีทั้งรถไฟฟ้า ดีเซล เบนซินนะครับ แต่ที่ผมชอบปล่อยเลยก็คือเป็นรถนี่นะครับ เจ้าแก๊สนี่นะครับ โรงงานอุตสาหกรรมชอบใช้มากๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าทั่วไปก็เข้ามาซื้อเยอะมากๆนะครับ ก็รอส่งอีกหลายคันนะครับ เป็นรถแก๊สนะครับ ก็ข้อดีของการซื้อรถที่ ยูไนเต็ดเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ ลูกค้าจะได้รถที่เป็นอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่แท้ไม่มีอะไหล่เทียบสักชิ้นนะครับ เพราะว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นตัวแทนนำเข้าขายรถยกโฟล์คลิฟต์ในประเทศไทยนะครับ เราก็จะนำตัว part ต่างๆเนี่ยนำเข้ามาเองจากต่างประเทศนะครับ ลูกค้าก็จะมั่นใจได้ว่า ถ้าซื้อรถกับเราเนี่ยได้อะไหล่แท้แน่นอนนะครับ นอกเสียจากว่าลูกค้า request มาหามาติดตั้งเองนะครับ ก็ถ้าสนใจรถยกโฟล์คลิฟต์สเปคไหนนะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่บริษัทนะครับUnited Motor Work นะครับ อยู่ที่รังสิตปทุมธานีนะครับ หรือว่าแจ้งเซลล์มาก็ได้นะครับ แจ้งผมมาก็ได้ เดี๋ยวผม จะตอบและแจ้งลูกค้ากลับไปนะครับ เบอร์โทรศัพท์เซลล์นะครับ 0985387456 นะครับ ยินดีนะครับ ยินดีให้ข้อมูลกับลูกค้านะครับ แล้วก็วันนี้ก็ฝากลูกค้านะครับ หรือพี่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับ กดติดตาม YouTube ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ